เวลาเราสมมติเราล้ม หรือว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา นึกภาพครับ แต่ในโจทย์เนี้ยมันสามารถใช้งานเป็นชีวิตประจำวัน แต่สองคู่เนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบรู้เลยว่ามันคือรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์แหละ แต่ละประเภทมันต่างอะไรกันยังไง
ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
วันนี้จะพามาชมเรื่องรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์นะว่ามันแตกต่างอะไรกันยังไง บางคนจะงง เฮ้ยนี่คือรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์นี่คือรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆ เดี๋ยวผมมารีวิวบอกได้เลยว่ามันต่างจากพวกรองเท้า sneaker ทั่วไป แต่ในโจทย์เนี้ยมันสามารถใช้งานเป็นชีวิตประจำวัน เดินทำงานเดินเที่ยวเดินอะไรก็ได้ใส่เป็นแฟชั่น cool ๆก็ได้นะครับ แต่สองคู่เนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบรู้เลยว่ามันคือรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์แหละ แต่ละประเภทมันต่างอะไรกันยังไง ซึ่งคำว่ารองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์ผมว่าต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนะ นอกจากทำให้เรารู้สึก firm กระชับในการขับขี่ เรื่องเครื่องการป้องกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด บางคนจะบอกว่าเอ้ยผมใส่รองเท้าแตะผมขี่เนี่ยกรุงเทพขึ้นเชียงใหม่ เชียงใหม่ลงไปภูเก็ตอีกรอบผมก็ขี่มาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ไม่เถียงนะครับ แต่ถ้าเรา มุ่งหรือมองการขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่มั่นใจและความปลอดภัย Riding Gear เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันไม่ได้มีเรื่องรองเท้าเดียว มันมีเรื่องตัวการ์ดในบริเวณส่วนต่างๆ เสื้อ หมวก ถุงมือ อันนี้เดี๋ยวเป็น step ไปเรื่อยๆ แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องรองเท้ากันดีกว่าว่าแต่ละประเภทมันต่างอะไรกันยังไง แล้วว่าทำไมต้องใส่รองเท้าที่มันเป็นรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์ บางคนบอกใส่เท่อย่างเดียว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะครับ ซึ่ง 3 รุ่นเนี่ยอยากบอกว่าอันเนี้ย เป็นรองเท้าที่ผมซื้อมาใส่เอง แล้วก็มีโอกาสได้ใช้งานนะอย่าง 2 คู่เนี่ยผมใช้แบบจริงๆ จังๆ แบบขี่ทั้ง circuit ขี่ทั้งออฟโรดนะครับ มาแบบจริงจังเลย ซึ่ง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าแบบมันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันช่วยผ่อนจากหนักเป็นเบาจากเบาไม่เป็นอะไรนะครับ ก็เรียกนี่คือเรื่องความสำคัญของรองเท้านั่นแหละ แต่เนี่ยจะดูออกเลยว่ามันคือรองเท้าที่แบบใช้ขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆ จังๆ เลย อันเนี้ยจะเป็น alpinestar Tech 7 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Super Tech R แล้วก็อันนี้จะเป็น Speed Force นะครับ ซึ่ง ทำไมผมถึงใส่ Alpine บอกตามตรงก็ ถ้าคุยกับคนขี่มอเตอร์ไซค์หลายๆคนนะครับ คือด้วยความชอบส่วนตัวผมชอบ Alpine ส่วนตัวอันนี้เป็นความส่วนตัวที่ชอบเลย แต่จากที่ผมลองเนี่ย อย่างรองเท้า racing ผมมีโอกาสได้ลองหลายๆยี่ห้อนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าสรีระขารวมถึงการใส่แล้วมันรู้สึกสบายความแบบกระชงกระชับเนี่ย alpinestar เรื่องรองเท้าผมว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แบบเปรียบเทียบกับค่ายอื่นคือ อีกเรื่องนึงคือสรีระของ Alpine มันถูกจริตกับขาผมด้วยแหละ ทรงขาผมบางทีแบบ สไตล์รองเท้ามอเตอร์ไซค์จะชอบเป็นหัวแหลมๆใช่ไหมครับบีบผมจะเป็นคนที่เท้ากว้าง แล้วพอมันบีบตรงเนี้ย มันก็รู้สึกขับแล้วอึดอัดนะครับ ถ้าแบบให้เท้าข้างบนมันไอ้บริเวณเนี้ยมันไม่เหลือเยอะ กลายว่าถ้าเกิดอย่างหลายๆยี่ห้อที่ผมเคยไปลองเนี่ย พอมันบีบมากเราให้ไม่มันไม่บีบเนี่ยเราก็ต้องเลือกไซส์ที่มันใหญ่ขึ้น แต่พอมันใหญ่ขึ้นโอ้โหข้างหน้าเหลือเยอะเลย สอดยากเพราะว่ารองเท้ามันยาวนะแต่ทรงของ Alpine ผมว่ามันค่อนข้างจะถูกจริตกับขาผมก็เลยส่วนตัวก็เลยเลือก alpinestar ที่ใช้แบบมาหลายปีแล้วนะ แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ซึ่งเรามาดูกันต่อ พวกเนี้ยถามว่า มันช่วยให้เราขี่ดีขึ้นไหม อันนี้เรื่องตัวอย่างแรกก่อนจะพูดถึงเรื่องป้องกัน บางคนจะรู้มันคือเอาไว้ป้องกัน แต่อยากบอกว่ารองเท้าพวกนี้เวลาเราขี่มันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจและรู้สึกว่าแบบ safety หลายๆอย่าง คือแรกๆเราอาจจะรู้สึกแปลกหน่อยเพราะว่าสังเกตเนี่ยมันแข็งมาก เนี่ย เดินยังลำบากและนี่รัดถึงแข้งเลยนะครับ รัดถึงแข้งเลย อันนี้ก็รัดถึงเกือบหน้าแข้งขึ้นมา แต่ยังไม่ถึงข้อนะครับ มันทำให้เราเดินลำบาก แต่อยากบอกว่าพวกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นขี่ track หรือขี่ออฟโรดที่แบบไปขี่ลุยเนี่ย ถ้าผมไม่ใส่รองเท้าประเภทเนี้ยให้ใส่รองเท้าแบบ sneaker ทั่วไป จะรู้สึกว่ามันแปลกแล้วมันหวิวไปหมด พวกเนี้ยมันเรื่องการ safety ด้วยแหละ เพราะว่าอะไร เอาง่ายอย่างเนี่ยตัวเนี้ย Tech 7 Off Road เนี่ยสังเกตที่ทำไมเขาต้องทำขึ้นมาขนาดนี้ เพราะลองนึกภาพนะครับ Off Road เป็นรองเท้าเขาเรียกว่าประเภทรถที่เวลาเราใส่รองเท้าเนี่ย ไม่ได้ใช้ความเร็วมาก มันไม่ได้เหมือนรถเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้คู่เนี่ยผมพาความเร็ว 300 มาเรียบร้อยนะครับ แต่เนี่ยวิ่งกันอยู่ความเร็วไม่เกิน100เอาจริงนะ เร็วๆก็100นิดๆเต็มที่นะ ถ้าเกิดเจอแบบฝุ่นเรียบๆนะครับ แต่ถ้าเกิดฝุ่นแบบ อีโลขรุขระเนินๆเนี่ย40-50เนี่ยถือว่าเร็วแล้ว แต่นึกภาพไหมครับเวลาเราขี่เข้าป่า มันไม่ได้เหมือนสนาม circuit ที่มันโล่งมันกว้างมันหรือเหมือนถนนที่มันไม่ได้มีอะไรแบบมาบังตาหรือมีอะไรเข้ามาเป็นอุปสรรคให้เราออฟโรดทุกอย่างเป็นอุปสรรคทุกหลุมคือความประสบการณ์ใหม่หมด แล้วลองนึกภาพว่าเถาวัลย์น่ะที่เราถือแบบงงๆเอา เนี่ยเอามือฟาดเอาไม้ตัดเนี่ยมันขาดเรียบร้อยแล้วแต่เวลาเราวิ่งมีความเร็วมาสัก 40-50 พอไม่ต้องถึง100นะครับแล้วมันฟาดเข้าแข้งเราแล้วถ้าเราไม่มีการ์ดพวกนี้ อุ๊ยเลยนะครับอุ๊ยแบบเจ็บมากๆแล้วบางทีมันถึงกับแบบ อาจจะเสียหายลองแบบ แข้งแตกได้เลยนะครับถ้าเกิดเราไม่มีพวกนี้แต่พวกนี้มันก็จะช่วยเราได้เยอะแล้วอย่างที่บอกว่าพวกนี้ เห็นมันแข็งเนี่ยแต่มันจะล็อกข้อเราให้มันอยู่ในท่านั่งที่แบบ คือส่วนตัวถ้าเกิดใครขี่ออฟโรดอยู่จะรู้ว่าท่าออฟโรดจะเป็นท่าที่ยืนตลอดเวลา ถ้าบางทีรองเท้ามันให้ตัวมากมันจะเมื่อยนะครับแต่พอเนี่ยมันแข็งก็จริงแต่พอมันยืนมันเหมือนพอถ้าเกิดเรายืนใน riding position ที่ถูกต้องเนี่ย ขาล็อกพักเท้าปึ๊บมันจะอยู่ในท่าของมันพอดีแล้วเราก็ขี่ของเราไปเรื่อยๆแล้วอยู่ที่น่องบนแล้วว่าเรา squat มาเยอะแค่ไหนนะครับว่าแบบเราสามารถมีกำลังเลยแต่จริงๆพวกนี้ถ้าท่ายืนแล้วก็ กล้ามเนื้อมีประมาณนึงมันจะไม่ได้เมื่อยขนาดนั้นนะแต่ตัวนี้มันก็เหมือนเป็นตัวช่วย support ให้เรารู้สึกว่ามันช่วยรั้งให้เรายืนได้ตรงนะครับแล้วมันก็จะบีบตำแหน่งเนี้ย เห็นนะมันก็จะเป็นยางๆเพื่อให้เราบีบหนีบเข้ากับตัวรถได้ แล้วตัวนี้สังเกตว่าตัวล็อกเนี่ยมันจะล็อกแบบกึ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 บล็อกแล้วล็อกอีกล็อกเลยคือเวลาใส่เสร็จมันจะเดินแบบเดินลำบากหน่อยแต่อยากบอกว่ารองเท้าออฟโรดนะจากที่ผมเคยลองหลายยี่ห้อนะครับ Tech 7เนี่ยถือว่าเดินสบายที่สุดละในรุ่น Tech 7ด้วยนะคือถ้าไม่ได้แบบเราไม่ได้แบบเป็น hard enduro จ๋าเราเอาแค่แบบอย่างที่บอกว่าเวลาเราไปเรา test รถทั่วไปอะไรยังไงตัวนี้ถือว่าใส่เดินสบายยังรู้สึกว่าระหว่างที่รอขี่อ่ะไม่ต้องถอดก็ได้ก็ยังแบบเดินไปเดินมายังถือว่าสบายอยู่แต่โอเคมันก็ไม่ได้สบายเหมือนอย่างนี้นะ แต่อย่าบอกว่าไอ้พวกเนี้ยช่วยได้จริงๆเพราะว่าถ้ารองเท้าพวกเนี้ย เวลาขี่ออฟโรดอ่ะมันการล้มสะดุดบางทีสะดุดหินง่ายๆสะดุดหญ้าลื่นปลืด แฟดไปน่ะล้มอ่ะมันเป็นเรื่องปกติแล้วแต่ลองนึกภาพไหมครับว่า ออฟโรดอ่ะมันไม่ได้ล้มแบบ ท่า pattern เดิมตลอดแต่ส่วนใหญ่เวลาล้มเนี่ยถ้าขาบางทีเราไปนึกภาพไหมเคยเดินเดินอยู่อุ้ยขาลอยขาพลิกเนี่ยพลิกขึ้นมาแล้วลงจังหวะนั้นแล้วถ้าเกิดมันเจอจังหวะที่แรงกดรถมันมาพอดีอ่ะ เท้าเราจะพลิกแล้วมันจะเกิดความเสียหายได้หนักที่ข้อเท้าแล้วแต่พอมันล็อกอย่างนี้ปุ๊บ เวลาลงมันจะลงเป็นเท้าเงี้ยปึ้งแล้วก็ยันกับพื้นแล้วก็จบนะครับมันก็ตัวนี้มันจะได้เรื่อง ความ โปรเทคนอกจากการกระแทกแล้วมันจะเรื่องเหมือนจัดทรงรองเท้าจัดทรงเท้าให้เราอ่ะให้แบบมันแบบ พร้อมที่จะเกิดสมมติเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับแล้วพวกหนังยาง พวกหนังพวกนี้ไม่ใช่ยางพวกหนังพวกนี้จะหนาส้นมันก็จะหนาหน่อยแล้วพวกเนี้ยรองเท้าเนี่ยสังเกตว่าตัวล็อกด้านล่างมันก็จะแบบเป็นล็อกปึ้งเข้ากับตัวพักเท้าพอดีหลายๆอย่างนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าต้องมีเลยถ้าสายออฟโรดยังไงก็ต้องมีถ้า ตัดเรื่องป้องกันออกไปใส่แล้วก็หล่อด้วย <laughs> ใส่แล้วก็หล่อด้วยนะเพราะว่าในสไตล์ของ Alpine ผมชอบด้วยว่าเวลาใส่กางเกงมันต้องใส่เข้าไปข้างในแล้วรองเท้ามันจะโชว์อย่างบางรุ่นถ้าเป็นสไตล์รองเท้า touring เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบ เอากางเกงอ่ะมาครอบไปเราจะไม่ค่อยเห็นรองเท้าเลยแต่พอใส่รองเท้ามันหล่อนะครับอันนี้เรื่องตัวออฟโรดนะครับ ที่ คู่นี้ก็ใส่มานานแล้วแต่โอเคตัวนี้มันจะมีเสียงหน่อยต้องคอยมานั่งหยอดน้ำมันนะเวลาเดินมันจะเงียบหยบเงียบหยบเงียบหยบหน่อย <laughs> ก็พอหยอดน้ำมันก็หายนะครับแต่ว่าถือว่าใส่สบายใส่สบายสำหรับคนที่บอกกำลังจะเริ่มเนี่ยแนะนำเป็นรุ่น Tech 7เลยนะบางคนมันจะมีถึงรุ่นแบบ Tech 10 Tech อะไรไปซึ่งต้องดูโจทย์การใช้งานถ้าเกิดไปจริงๆลอง เขาเรียกว่าลองปรึกษากับคนขายดูว่าโจทย์เราไปใช้ขี่แค่เนี้ยไม่ได้แบบอะไรแบบมอเตอร์คอร์สอะไรขนาดนั้นนะผมว่าในส่วน Tech 7ผมว่ามันอยู่ในคลาสกลางๆที่มันไปได้หมดนะครับแล้วมันค่อนข้างจะใส่สบายใส่สบายเดินสบายหลายๆอย่าง ต่อมามาดูนี่ Super Tech R อยากบอกว่าคู่เนี่ยใส่โคตรสบายแล้วโคตรกระชับนะครับ และอยากบอกว่าการป้องกันมันมีเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้พวกเนี้ย อันเนี้ยแค่กันแบบข้อเท้าพลิกรวมถึงกันเรื่องตัวการกระแทกเถาวัลย์เจอขอนไม้เจอหินปักเข้ามาอะไรก็ว่านไป แต่อยากบอกว่าตัวเนี้ย อันนี้คือ เขาใส่กันวิ่งความเร็วกัน300ซึ่งตัวพวกนักแข่งเขาก็ใส่กันนะครับอันเนี้ย ผมเคยไปกิ้งมาแล้ว <laughs> เนี่ยสังเกตว่ามันเยินเลยนะครับเนี่ยเยินมาเลยแต่อยากบอกว่าเนี่ยพวกกาดพวกนี้มันค่อนข้างแข็งตัวข้อเท้าตัวนี้อาจจะไม่ได้ล็อกเท่ากับตัวนี้ยังมีให้ตัวได้บ้างแต่ก็ คือ เวลาเราขี่มันจะใส่ ผมก็พูดไม่ถูกเวลาขี่สนามมาให้ถ้าไม่ใส่อย่างเงี้ยผมก็ขี่ไม่ได้นะมันกลายเป็นความเคยชินเหมือนเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่ถุงมือแล้วอะ แล้วมันจะล็อกค่อนข้างแน่นนะแล้วกาดหลายๆอย่างเนี่ยมันจะแบบมาครบเลยตัวเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากสังเกตเนี่ยตรงนี้เย็นเลยนะครับถามว่าเพราะอะไรอันนี้ไม่ได้ล้มนะครับลองนึกภาพนะว่าเวลาเรานอนโค้งอะนอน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 เข้าโค้งอื้บแล้วพักเท้าเราอะมันจะติดพื้นแล้วถ้ากรณีที่เป็นรถเดิมนะครับพักเท้ามันติดพื้นแล้วแล้วปลายเท้าเราโผล่ไปนิดนึงอะ ไอเนี้ยมันจะขูดพื้นให้เรารู้ว่าขูดพื้นแล้วเราก็เก็บขาเข้ามา ลองนึกภาพไม่มีการ์ดหรือว่าเป็นรองเท้าทั่วไปนี่โอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยในส่วนของตัวนี้เนี่ยการงัดเกียร์ก็จะแบบตรงนี้ก็จะแข็งเพราะว่าเผื่อเรากรณีเรางัดเกียร์ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทั้งการ์ดเป็นทั้งตัวเซ็นเซอร์กันว่าขูดพื้นแล้ว แล้วข้างในก็เราล็อกแล้วล็อกอีกหน้าแข้งในส่วนที่สำคัญนะครับ พวกนี้จะเป็นค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็จะล็อกแบบ safety อย่างดี แบบข้างในจะเป็นรองเท้า2ชั้นนะครับ มีอันนี้ชั้นหนึ่ง ใส่สบายใส่สบายผมบอกเลยว่า ตัวนี้ใส่สบายมาก แล้วก็พูดถึงตัวนี้นี่ อันเนี้ยหลายคนคงจะงงว่ามันคือรองเท้าขี่มอไซค์เหรอสองคู่เนี้ย มันดูออกแล้วแหละหลายคนคงทราบผมไม่ต้องพูดเลยมากหรอกเพราะว่าอันนี้ออฟโรดอันนี้ circuit แต่เนี้ย อันนี้คือจะเป็นตัว Speed Force นะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาเลยตอนแรกคือแบบ นึกภาพไหมว่าโจทย์ใช้งานบนท้องถนนนะ ใส่งี้ได้ไหมได้คือถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งวันขี่ออฟโรดทั้งวันนะผมใส่ได้นะ แต่นึกภาพว่าในโจทย์ที่เราใส่เสร็จปุ๊บเราต้องไปเดินเที่ยวด้วยใส่เงี้ยมันเดินไม่ค่อยลำบาก อันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นสายทางดำเนี่ยใส่เงี้ยขี่ได้ไหมใส่ได้เท่ด้วย แต่อย่างที่บอกว่าในโจทย์การเดินมันก็ลำบากนะครับ แต่ในโจทย์คนที่บอกเราไม่ได้แบบ test รถหรือว่าอะไรเราแบบใช้งานเดินทางเป็นชีวิตประจำวันอ่ะแต่เป็นคนที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์รองเท้าพวกนี้ถามว่าจำเป็นไหม พวกเนี้ยเขาจะออกแบบมาในโจทย์ที่ เหมือนกันอาจจะเป็นคล้ายๆกับ2รุ่นนี้นะครับอาจจะไม่ได้เป็นการ์ดแข็งการ์ดใหญ่อะไรขนาดนั้นเพราะว่าด้วยโจทย์การเดินทางบนท้องถนนแต่เขาจะมีการ์ดในส่วนที่สำคัญคือด้วยความที่พอ Alpine เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Riding Gear เขาจะรู้จุดสำคัญที่เวลาเราเกิดเหตุเวลาจะม้วนท่านี้เวลากระแทกนั้นเนี่ยส่วนไหนที่มักจะเกิดแรงกระแทกและเกิดแรงกระทำเกิดแรงเสียหายเขาจะใส่การ์ดลงไปในบริเวณนั้นแต่ข้อดีคือผมเคยนึกภาพคำว่ารองเท้าที่แบบเป็นรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นทรงเนี่ย ใส่เดินเข้าไปมันจะเมื่อยมันจะแบบแข็งมันอย่างนั้นแต่อยากบอกว่าตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้รู้สึกแข็งอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยสังเกตว่าเนี่ยยังกดได้ปกติแต่จุดที่แข็งเนี่ยอันนี้แข็งเพราะว่าอันนี้จะเป็นหลักการคล้ายๆกันเลยจะมีการ์ดบริเวณนี้เพราะว่าอะไรเหมือนกันนะครับตัวเนี้ย เวลาเราสมมติเราล้มหรือว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา นึกภาพครับถ้าเป็นรองเท้าปกติทั่วไปรองเท้าวิ่งบางคนใส่รองเท้าจ็อกกิ้งมาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยใช่มันเป็นผ้าใบเหมือนกันแต่รองเท้าเนี่ยเราใส่นานๆโดยที่ไม่มีการสีนิ้วก้อยมันยังโผล่ได้เลยนะครับแต่สมมุติถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันได้สีถนนเมื่อไหร่ นิ้วก้อยมันโผล่ทันทีแล้วถ้ามันลึกมากๆนิ้วก้อยเราจะไปด้วยนะครับผมเคยเกิดเหตุการณ์แล้วที่แบบใส่รองเท้าแบบรองเท้า ปกติเลยรองเท้าผ้าใบนะครับแล้วก็ขี่ล้มเบาๆแฟลตลื่นล้มไปนะครับแล้วปรากฏว่าโอ้โหนิ้วก้อยโผล่ดีที่ว่า ผมใส่รองเท้าหนามันเลยไม่ถึงนิ้วก้อยผมนะแต่นั่นคือขนลุกเลยนะว่าโอ้โหรองเท้ามันเย็นขนาดนี้ขนาดล้มไม่ได้แรงเลยนะครับตัวนี้เขาจะเป็นส่วนที่แบบ เนี่ยค่อนข้างจะใส่การ์ดมาหนาด้านหน้านี่ก็จะมีการ์ดด้วยเป็นการ์ดนะครับแต่ในบริเวณที่โอเคเนี่ยทั่วไปตรงเนี้ยมันก็จะเป็นผ้านุ่มๆเหมือนรองเท้าปกติเลย กับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าในรองเท้าพวกเนี้ย ทรงเนี้ย ขี่มอเตอร์ไซค์เขาจะมีคือตรงนี้ บางคนบอกว่าเอ้ยผมขี่รถเก่งแล้วครับพี่ผมไม่ประมาทผมขี่รถช้าแต่นึกภาพไหมครับขี่ automatic ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะเราบิดอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดคนที่ขี่รถเกียร์ manual ส่วนเนี้ยจะสึกเร็วกว่าปกติถ้าเราใช้รองเท้าปกติทั่วไปนะครับแต่เนี้ยคือเขาออกแบบมาให้เราส่วนว่า งัดกงงัดเกียร์นี่มันฝั่งขวานะฝั่งขวามันเบรกแต่คือฝั่งซ้ายก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันคือ เนี่ยบริเวณเนี้ย เรางัดไปเลยรองเท้ามันจะไม่ได้สึกง่ายขนาดนั้นนะครับ แล้วตัวนี้ผมชอบเขาจะมีความแบบมีร่อง airflow ร่องไล่แบบให้มันระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วมาดูกันต่อในส่วนของท้ายนะครับ ตรงเนี้ย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ตรงนี้ก็มีกาดตรงนี้ก็จะมีกาดนะครับ แล้วบริเวณนี้ถ้าเรากดดูเนี่ยจะรู้สึกถึงความนุ่มๆเหมือนมีเป็นฟองน้ำหรือเป็นเจลหรือเป็นอะไรสักอย่างที่กดรู้สึกเลยมันนุ่มเพราะว่าตัวนี้คือตาตุ่มของเรานะครับตาตุ่มเราจะอยู่บริเวณนี้เวลาจังหวะกระแทกตัวนี้มันจะลดแรงกระแทกได้พอสมรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดกระแทกเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นรองเท้าปกติคือรองเท้าปกติมันจะไม่ขึ้นมาสูงขนาดนี้มันจะลงไปข้างล่าง ตรงนี้จะไม่มี protect แต่พอมันมี protect มันก็จะช่วยเราได้เยอะนะมีทั้งข้างในข้างนอกเลยนะครับ แล้วสังเกตที่พื้น ตัวนี้จะหนาและแข็งกว่าปกติ ก็ช่วยรับแรงกระแทกได้แต่ดูสินี่คือรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแต่ถ้าเราดูจากผิวตรงนี้ เหมือนรองเท้าขี่ trail เลยก็ไม่ใช่ขี่ trail รองเท้าเดิน trail เลยเพราะว่าในโจทย์คู่นี้คือใส่เป็นชีวิตประจำวันก็ได้แต่ในโจทย์คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ได้เลยแล้วก็มีเรื่องตัวการ protect หลายๆอย่างนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสังเกตว่ารุ่นเนี้ยเขาจะเป็นข้อขึ้นมาเต็มแต่จริงๆท่านของ Alpine เขามีหลายรุ่นนะผมแบบไปเดินดูนี่แบบละลายซับมากๆเห็นแล้วแบบอันไหนก็อยากได้นะครับเขาจะมีรองเท้าที่แบบไม่ได้ขึ้นมาสูงขนาดนี้ไอ้ตัวเนี้ย พอมันขึ้นมาสูงเนี่ยข้อดีคือมันจะมีการ์ดเรื่อง protect ขึ้นมาสูงนะครับแต่โอเคเวลาใส่มันจะอาจจะใส่ลำบากกว่าปกตินะเพราะว่าตรงนี้มันอยู่สูงเราต้องยัดรองเท้าเข้าไปเราต้องดึง เนี่ยแล้วก็สอดรองเท้าไว้มันจะต่างกับพวกรองเท้าที่แบบ ที่มันตัดออกมาเงี้ยเราแบบเราเหมือนเอาเท้าสอดได้เลยบางทีเราใส่หลวมๆเนี่ยเรามาถึงเท้าสอดโดยที่ไม่ต้องมือจับรองเท้าแต่เนี้ยเราต้องแบบดึงๆลังๆนะเพราะบริเวณนี้มันจะเข้ายากแล้วตัวนี้มันจะเป็นเหมือนยางยืดที่เอาไว้รัดหน่อย แต่ก็ ใส่ปุ๊บ มันก็ได้เรื่องความมั่นใจแล้วก็ตัวนี้ผมว่า ผมบอกตามตรงนี้คือรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นรองเท้าเหมือนรองเท้าเดินทั่วไปคู่แรกของผมเลยนะไม่คิดว่าใส่สบายขนาดนี้ตอนแรกคิดว่ามันคงจะอุ้ยมีโกงมีการมันคงจะลำบากแต่ต้องยอมรับเลยว่ามันใส่ โอเคอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเบาๆเหมือนสไตล์รองเท้าที่เป็นรองเท้าเดิน sneaker ทั่วไปนะครับแต่ผมพูดได้เลยว่าถ้าเทียบกับพวกรองเท้าบูทหรือพวกรองเท้าเดิน trail หรือพวกรองเท้าหนังอ่ะอันนี้ใส่สบายกว่าเยอะ <laughs> ใส่สบายกว่าเยอะนะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยเวลาผมขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็ บางทีเดินทางไกลจะใช้โจทย์รองเท้าผ้าใบมันก็เสียวๆนะไปซื้อพวกรองเท้าบูทมาใส่นะโอ้โห ปัญหารองเท้าบูทคือหนักแล้วก็แข็งหน่อยแต่มันก็ไม่ได้มีการ์ดอย่างนี้นะครับและที่สำคัญคือพวกรองเท้าบูทอ่ะมันจะเป็นรองเท้าพวกหัวหนา หัวหนาปุ๊บสอดเกียร์ยากอีกอันนี้เขาจะสังเกตว่าหัวมันจะแหลมๆเลยทำให้เราสอดงัดเกียร์อะไรได้ง่ายแล้วก็ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์อะไรมันจะค่อนข้างจะสบายกว่าเวลาเราสับเกียร์หรือเหยียบเบรกนะครับ ก็มันเป็นฟังก์ชันที่เขาออกแบบมาเพื่อ ขี่มอเตอร์ไซค์เลยก็ว่าได้นะ ซึ่งก็พามาชมนะสำหรับคนที่บอกว่า รองเท้าเนี่ยจำเป็นไหมผมบอกเลยว่าจำเป็นนะคือผมว่า riding gear ทุกส่วนมันจำเป็นหมดแหละเพราะว่า บางคนจะไม่ได้ให้ความสำคัญบอกอู้รู้สึกมันแพงจังเลยเนี่ยพวกเนี้ย ไอ้นี่ถ้าจำไม่ผิดคู่ละหมื่นเกือบ 20,000 นะผมซื้อมานานแล้วไอ้นี่คู่เกือบ 30,000 แล้วก็ไอ้เนี้ยอันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะแต่จำไม่ได้พอดีไอตอนที่ผมซื้อบินเนี่ยผมซื้อบินแบบซื้อหลายอย่างมากซื้อการ์ดซื้อรองเท้าซื้อถุงมือซื้ออะไรแบบเต็มไปหมดนะครับมันก็เลยแบบจำแต่ตอนหยิบคุ้นๆมันอยู่หลักพันไม่เกินหมื่นนะครับมันก็ราคาผมว่ามันอยู่ในเลนที่โอเคนะครับคือถามว่าพวกเนี้ยโหคู่ละ 30,000 พี่มันแพงไปนะอย่างงู้นนี้ใส่แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ อยากจะบอกว่าไอ้ 30,000 เนี่ยมันถูกกว่าขาเราเยอะนะครับสมมุติถ้าเกิดเราใส่รองเท้าปกติหรือใส่รองเท้าผิดประเภทแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาค่ารักษาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมยังไงก็ทะลุแสนถึง 200,000 นะผมบอกได้เลยนะเอาแค่แบบนิ้วก้อยโผล่แล้วเกี่ยวพื้นนะผมว่ายังไงก็เป็นแสนนะครับแต่พวกนี้คือไม่รวมค่าพวกข้อเท้าพลิกข้อเท้าสมมติมันแตกแล้วมันพลิกนะครับไอ้พวกนี้คือหลายแสนแล้วเดินไม่ได้อีกหลายเดือนนะครับแต่พอมันมีพวกเนี้ยมันช่วยผ่อนหนักให้มันเป็นเบาได้เยอะคือจะบอกว่าขี่รถไม่ประมาทดีที่สุดแต่สุดท้ายทั้งนี้อุบัติเหตุมันไม่ได้เลือกเกิดนะครับผมเคยเจอพวกแบบว่า ใส่นะใช่ซื้อใส่เหมือนกันแต่ไปเกิดเหตุตอนไหนนะไหม ขี่จากบ้านไปหน้าปากซอยขี่จากบ้านเนี่ยไปละแวกบ้านเนี่ยไม่เกินโล2โลน่ะไปเกิดตอนนั้นแต่ก็คือชิลเลยใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นแล้วก็บางทีหมวกกันน็อกไม่ใส่เดินเลยใส่หมวกครึ่งใบน่ะเหตุมันมักจะเกิดประมาณนั้นคืออุบัติเหตุมันไม่เลือกเวลานะมันพร้อมที่จะเกิดได้ทุกเมื่อนะครับแต่ ถ้าเราพร้อมเราใส่ riding gear ที่มันเนี่ยจากที่มันไม่น่าเป็นอะไรเลยมันก็คือไม่เป็นอะไรเลยนะคู่เนี่ยผมเคยล้มมา 2-3 รอบนะแล้วล้มบนความเร็วด้วยนะครับ ไอ้ล้มอ่ะกระแทกไม่เท่าไหร่แต่ลองนึกภาพไหมว่าพอมันมีแรงมันมีความเร็วแล้วพอมันไหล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 แล้วมันไหลไปเรื่อยๆแล้วมันบางทีครั้งแรกที่ผมล้มคือม้วนนะครับปุ๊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 บโอ้โหม้วนหลายตลบเลย พอคำว่าม้วนเนี่ยมันเกิดแรงกระแทกปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังไปเรื่อยๆนะ ตัวผมไม่เป็นไรเลยแต่รองเท้านี่คือมีลงมีรอยมีอะไรครบเลยนะแต่ตัวผมไม่เป็นไรคือลองนึกภาพถ้าเราใส่รองเท้าที่มันไม่ได้มีการ์ดป้องกัน ก็คงเลิกขี่เลย <laughs> เพราะว่ามันคงจะเจ็บเจ็บแล้วจำคือไอ้พวกนี้รักษาได้ขามันรักษาได้ไม่ซีเรียสหรอกแต่ มันเจ็บนะครับมันเจ็บนะครับถ้าเกิดมันไม่มีเรื่องตัวการ์ดป้องกันแต่ พวกนี้มันช่วยเราได้เยอะอย่างแค่ไอ้เนี่ยหน้าแข้งอ่ะอย่าว่าเลยเอาแค่ลองนึกภาพขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปอ่ะ แล้วใส่กางเกงยีนอ่ะและหน้ารถมันหินดีดเข้าแข้งเราอ่ะ timing มันอาจจะไม่พอดีแต่ผมเคยโดนหินดีดนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเจ็บแบบ ลองนึกหินดีดบนความเร็วแค่100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วข้างหน้ามันปัดหินเม็ดเล็กๆนะเล็กแล้วเล็กนิดเดียวเท่านิ้วปลายนิ้วก้อยแล้วนะ โอ้โหลั่นนะครับร้องเลยนะพวกนี้มันก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้พามาชมก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับ riding gear หรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าถุงมือเสื้อการ์ดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อ เหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อ แล้วที่สำคัญคือพวกนี้พอมันใส่แล้วมันดูดีนะ มันใส่แล้วมันดูหล่อ มันลองนึกภาพเราขี่มอเตอร์ไซค์คันเป็นล้านนะครับ แต่ใส่รองเท้าแตะลองนึกภาพใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืด มันเหมือนจะเท่ในมุมมองของคนบางคนนะครับ แต่เอาจริงมันไม่ได้เท่ละมันแบบ มันดูไม่ มันไม่ดูไม่เหมาะสมอะเหมือนแบบข้างบนเราใส่สูทใส่เขาเรียกว่าใส่สูทใส่เต็มผูกเนคไทแล้วเราใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วออกไปเดินเล่นข้างนอกสิมันเป็นภาพประมาณนั้นนะคือมอเตอร์ไซค์คันเป็นล้านกับ riding gear ชุดหนึ่งไม่เท่าไหร่นะเต็มตัวไม่ถึงมันหลักหมื่นนะมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่พวกนี้พอ มันแต่งตัวให้มันเหมาะสมกับรถเหมาะแต่งตัวให้เหมาะกับสไตล์การขี่มันก็ดูหล่อแล้วมันก็ดูเท่ขึ้นนะครับ โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะก็พามาชมเกี่ยวกับรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ